เออเอาเลย ฟาดเออเอาเฮ็ดเป็นบ่เจ้านี่สัวเอาแม่
เอามันคือบ่ลงไอ้
มันก็ว่าลงต่อค่าหลังคาแม่ สัวเอานั่นแม่
จะขึ้นแล้ว เอาต้นไหนบัดเอาหน่อยไหนบัด
โอ้ยเฮ็ดบ่เจ้านี่ เออสัวสัวไปเลยสัวไปเลย เออ
เอาเลยได้แบบฟาดแห้งนี่บัดหนึ่งสอง
เออ
มันถึงหัวจังไอ้
อีผีเอ้ย
มันถึงหัวใจ
กูบอกว่าสัว มึงไปฟาดสแต็กบ่ มันก็ไหลลงน้ำไม่ถือหัวกูต้น แม่งแกนคอรอ โอ้ย มึงเฮ็ดเป็นบ่เจ้านี่
ข่อยยานมันบ่ลงนะ
โอ้ยจับไม่จัง ไปจังสิ มึงไปฟาดตั้ง ไป ไปฟาดสแต็กสิ เฮ็ดเป็นบ่เจ้านี่
ไม่ข่อยหักหรอก
เขาบ่ให้ฟาดเขาฟาดเอา โอ้ย
ไม่ข่อยหักหรอก
ก็หักตัวบ้างไหม ไม่ก็ไม่ มัน
จากด้วยไปประเดี๋ยว มันถึงหัวจับดิมันถึงหัว
อันเฮ็ดว่าเป็นจังจะบ่บอกกูหน่อยอยู่นี่
เอาเห็นจากไหน
เขาบ่ ซัวเอา โอ้ย ซัวบางหัน